โอเค ทดสอบนะครับ ทดสอบการ LIVE นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เริ่มหรือยัง โอเค เริ่มหรือเปล่า ทดสอบ โอเค เริ่มยังไง เดี๋ยวนะครับ ยังไง โอเค เดี๋ยวนะครับ ผมไม่เห็น หน้าจอแชทบนนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขอดูนิดนึง โอเค ผมดูในโทรศัพท์ชั่วคราวก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ ได้ยินเสียงกันดีไหมครับ โอเค อันนี้เป็นทดสอบระบบนะครับ ก็อาจจะยังเพิ่งทำเสร็จใหม่นะครับ แล้วก็ ทดสอบ ทำระบบ LIVE ขึ้นมา ทีนี้ เดี๋ยว ก็ทำ LIVE แจกไปเลยแล้วนะครับ เดือนเป็นของเดือนกันยายนนะครับ เดือนที่แล้วนะครับสำหรับผู้สนับสนุนเนี่ย ผมบอกว่าผมจะแจก Lagom Casa นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามา LIVE แจกกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าของผมเนี่ย สมาชิกตอนนี้นะครับเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ โอเค ผมไม่ให้เห็นชื่อแล้วกันนะครับผมให้ดูตรงนี้ ก็จะมีอยู่ที่เห็นนะครับ ตรงนี้จะเป็น 277 คนนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะสุ่มเลขขึ้นมานะครับ ครั้งเดียวเลยเดี๋ยวให้ดูนะครับ โอเค random number ตรงนี้นะครับน่าจะเห็น ผู้สนับสนุนเดือนกันยายนที่ผมตั้งเอาไว้แล้วนะครับ อันนี้ เดี๋ยวผมจะสุ่มขึ้นมานะครับ ว่าเป็นเบอร์ลำดับที่เท่าไหร่นะครับ แล้วผมจะไปไล่ดูว่าใครได้นะครับ แล้วก็คนนั้นก็จะได้ Lagom Casa ไปเลย ง่ายๆเลยนะครับรอเริ่มเลยนะครับ เลขอะไร 41 โอเค นะครับ เบอร์ 41 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็น1ถึง100เดี๋ยวผมจะตั้งให้เป็น1ถึง 20แล้วกันนะครับเช่นที่โชว์ในจอตอนนี้จะ 20 คนนะครับ จะเป็น1ถึง20 next นะครับ จะเป็นถึง 40 ฉะนั้นคนต่อไปที่อยู่ด้านบนสุดนะครับ อันนี้จะเป็น 41ถึง60 เพราะฉะนั้นชื่อคนที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็จะได้ไปนะครับ ผมโชว์ให้ดูนะครับ คนที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็คือชื่อ นินซาอะไร NINJAZS นะครับ Ninja S ตัวคนนี้นะครับ โอเค คนนี้จะเป็นผู้โชคดีนะครับ ประจำเดือน กันยายนนะครับ ที่จะ ได้ Lagom Casa ไปนะครับ ก็ รบกวนนะครับ ตอนนี้ให้คุณ Ninja เนี่ย Ninja เหรอโอเค ININJAZ นะครับ ก็รบกวนติดต่อผมมาทางอีเมลแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะติดต่อกลับไปจะส่ง Lagom Casa ไปให้นะครับ ตัวนี้ ก็โอเค คร่าวๆนะครับ วันนี้ก็จะ ไลฟ์ เอ๊ะมันหน้าจอมันประหลาดอยู่ โอเคแต่ไม่เป็นไรก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมจะทดสอบระบบไลฟ์เพราะว่าผมอาจจะมีไลฟ์เพื่อที่จะเล่นเกมหรือร่วมสนุกต่อไปในอนาคตอาจจะแจกสำหรับคนดูทั่วไปอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยจะทดสอบระบบการไลฟ์ดู ว่ามีปัญหาอะไรด้วยหรือเปล่านะครับ ก็ยัง ติดอะไรนิดๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองปรับกันดู วันนี้ไลฟ์ก็สั้นๆแค่นี้เลยนะครับ ขอทดสอบระบบใหม่กับห้องใหม่ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวนะผมจะ stop ยังไง เดี๋ยวนะครับ หน้าจอมันเป็นแบบนี้แล้ว โอเค โอเค เดี๋ยวนะครับ ปิดไลฟ์ไม่ได้ เดี๋ยวนะครับ อาจจะต้อง โอเคก็วันนี้ประมาณนี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมีลงรีวิวของหลายๆอย่างตามมานะครับเป็นไงก็รอติดตามด้วยแล้วกันนะครับโอเคขอบคุณมากครับ